สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ร้อน มาบอกก่อนเลยว่าร้อนจริงๆวันนี้ <laughs> วันที่17นะครับ โอ้โหพี่เอ้ย ร้อนหัวดับตับไหมนะ หวยก็ไม่ถูก ชีวิต แต่รางวัลที่1 12 ล้านอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะ ทำไมไม่เป็นผมนะเนี่ย ชีวิต <laughs> บ่น สู้ๆฮะ ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆนะ รวมผมด้วย นะผ่านพ้นโควิดนะ ไปด้วยกันเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันพี่เอ้ย นะ หวยไม่ถูกก็ต้องทำงานนะทำการทำงาน <laughs> เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะ ไปโอนรถนะครับ แล้วก็ไปส่ง รถขึ้นเทรลเลอร์นะรถเทรลเลอร์รถเทรลเลอร์รถเทรลเลอร์ นะฮะ ให้กับบังยีนะฮะขอบพระคุณบังยีมานะที่นี้ด้วย นะฮะ โทรมาสัก2รอบมั้งถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ย นะสุดท้ายก็เป็นของบังยี นะอยู่ไหนนะอยู่ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ไม่ยะลาก็นาราธิวาสอะ <laughs> บังนะครับ ขอบพระคุณบังมาหน้าที่ด้วยนะบังยีนะ มาอยู่ยะลานะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆบัง นะอยู่ ไกลมากๆนะครับ แต่ก็ไว้วางใจนะน้องกิตนะครับ ก็ขอบพระคุณนะบังมาหน้าที่นี้ด้วยนะ เอาเลย นะ เอาเลยบังอะ <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับ โอนเงินเต็มจำนวนเลย เดี๋ยวไปโอนเนี่ยกำลังจะไปโอนให้ แล้วก็ไปส่งขึ้นรถเทรลเลอร์ ที่ลาดกระบังนะครับลาดกระบัง นะฮะ ที่ร่มเกล้านะครับ ก็ห่างจากเต็นท์ประมาณ40กิโลนะประมาณนี้นะครับ ขึ้นรถเทรลเลอร์ส่งไปยะลาเลย นะขอบพระคุณบังด้วยนะครับผมเฮงๆร่ำรวยเด้อ เด้อวะบังจะเข้าใจไหมเนี่ยเฮงๆร่ำรวยด้วยนะครับบังนะ ครับ กับนิสสัน Cefiro เมื่อเช้าเนี่ยผมมีเรื่องจะเล่านะ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ผมจะเล่าให้ฟังนะ ไม่อยากจะเชื่อผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อพูดแล้วจะขนลุกเนี่ยนี่ขนลุกแล้วพี่เอ้ยนี่ ร้อนตับแตกยังมาขนลุกเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับ เนี่ยขนจะลุกแล้วเนี่ย หลายครั้งต่อหลายครั้งที่ผมบอกเนี่ยว่า แปลกนะ เมื่อเช้าโทรมา2คน มีพี่ผู้หญิงกับพี่ผู้ชาย พี่คนนึงอยู่จังหวัดเลย พี่ผู้หญิงผมจำชื่อไม่ได้ แต่ก็ดูผมประจำเหมือนกันนะครับ บอกว่าเนี่ยจะเข้ามาเอาเลย ฮะ พี่โอ้ยขอโทษด้วยนี่ผมขนลุกเลยเห็นไหมพี่เห็นไหม ผมขนลุกเลย ไม่ใช่อยากเข้าน้ำนะ มัน ไม่น่าเชื่อ นะ <laughs> พี่เขาบอกพี่เขาจะเข้าไปเอาเลย ผมบอกโอ้พี่ไม่ทันแล้ว บังโอนจองโอนเอาแล้วเนี่ยผมกำลังจะไปส่งมอบไปโอนรถให้เลยเนี่ย นะครับ ผมก็เลยบอกให้พี่เขา ลองทักมาเพราะว่ามีอีกนะครับ ถ้าใครที่พลาดเนี่ย ไปเอาคันนู้น CRV นะครับ นี่ CRV น่าขับน่าใช้มากนะครับ ขยับเป็นคันนี้นะฮะราคาก็เพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ 149,000 บาทนะกับไม่ใช่ดิ Honda CRV ผมจะไปพูดนิสสันละ Honda CRV นะครับ Honda CRV น่าขับมากนะบอกเลยนะครับหรือเพิ่มมาอีก แสนปลายๆก็จะได้ มิลาดเกียร์ธรรมดาน่าขับมากสีขาวมุก คันนี้รุ่นท็อปเกียร์ธรรมดาเลยนะครับสวยมากๆนะครับ สวยมากๆ แล้วก็อัปเดตอีกนิดนึงกับFD สีฟ้าไปแล้ว FD สีฟ้าไปแล้วนะครับ FB ไม่ใช่ FD FB โทษที B boy นะครับก็จะเหลือเพียง FB กับ FD สีเทาเท่านั้น นะครับเหลือแค่นี้นะสำหรับ Civic FD กับ FB นะเหลือแค่สีเทาแค่นี้ นะฮะ อันนี้ก็เป็น FB B boy นะครับ ส่วน FD สีเทาไปไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อน นี่เหลือคันนี้ถ้าเป็น Civic FD กับ FB นะฮะพูดผิดพูดถูกพี่งงไหมเนี่ยผมจะเริ่มงงแล้วเนี่ย <laughs> นะ อันติดยังอยู่นะครับแล้วก็ City ZX นะครับคันนี้ก็น่าขับนะครับแล้วก็ Innova เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับมาดูไม่ผิดหวังแน่นอน ผมดูผมยังชอบเลยเนี่ยดูท้ายอย่างกับรถตู้เหมือนกันเลยกับ Hyundai H1 นะหรือจะเอารุ่นน้อง Avanza ก็ได้ราคาก็ย่อมเยาลงมาอีก นะน่าขับน่าใช้เหมือนกันแล้วแต่ชอบ นะฮะแล้วแต่ชอบเลย นะแล้วคันนี้ก็ 200,000 หน่อยๆ 209,000 กับ City ZX นะครับรถยอดนิยมนี่โทรมาอีกแล้วรับสายก่อนเด้อ สักครู่ฮะ อ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปโอน เล่มกัน นะครับของบัง นะ เดี๋ยวไปแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะไปเจอกันที่ขนส่งเลยนะครับเพราะว่าระหว่างนี้ผมก็ไม่ค่อยสะดวกด้วย
อร่อยนะ
นะครับ
ทำไมไม่กิน
โอเคฮะ ไปเจอที่ขนส่งครับ
พูอย่างสวยเลย
ตอนนี้เราเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วฮะก็กำลังรอ อะไรอะรอเงินทอน <laughs> ก็น้ำมัน ขึ้นมาเกือบครึ่งถังนะ500นะครับ ตะกี้ขับมาเนี่ย รู้สึกว้าวนิดๆนะฮะว้าวแบบว่า
รู้สึกเหมือนตอน14
ตอน14เลยอะ โอ้โหมีเพลงมีซีดีให้ด้วยนะครับโอ้เพลงเพราะแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะสะอาดครับผมบอกเลย ว้าวตรงที่ว่าเครื่อง V6 ฮะ เฮ้ยผมไม่เคยขับอะเรารู้สึกว่าโอ้ย เหยียบมาแบบมันลื่นด้วยมันแบบว่ามัน smooth อะ รถผมมันต้องเค้น <laughs> แต่คันนี้เนี่ยยกนิ้วให้เลยขับดีฮะ เนี่ยแค่ขับมานิดเดียวเองนะจาก เต็นท์มาที่ปั๊มเนี่ย ประมาณ 2-3 โลเนี่ยผมรู้สึก
ปกติมันออกแบบนี้ใช่ไหม
ปลื้มเลยนะ เครื่องยนต์ V6 เนี่ยโอ้โห กูดนะฮะ อ่ะถือเดี๋ยวจะขับเดี๋ยวเราจะไป ขนส่งกันนะฮะไปโอนเล่มก่อนแล้วก็ไป ส่งขึ้นรถเทรลเลอร์นะฮะอีกทีหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ฉีดแอลกอฮอล์นี่ฮะปลอดภัย นะฮะใส่แมสตลอดนะครับผมก็เองก็ใส่นะครับ เดี๋ยวส่งรถให้บางยีกันนะครับ เนี่ยฮะเพลงก็โอเคฮะ เนี่ย <laughs> 14เลย อ่ะ ฝนก็จะตกอีกแล้วนะครับวันนี้ร้อนมากๆนะฮะไม่อยากออกบ้านไม่อยากออกจากรถเลยนะครับ <laughs> ไป ประชันถ่ายครับผม ถ่ายถนนก็ได้ถ่ายรถก็ได้ ชอบเลย V6 นะ เราแค่ 1.5 นะครับคันนี้ V6 ฮะ โอ้โหเหยียบสนุกอ่ะเหยียบปื๊ดเหยียบปื๊ดเลยฮะ ขับดีดี นะไม่ได้โม้ นะฮะ มันไม่ได้กระชากครับรู้สึกว่า มันลื่นแล้วก็เหยียบมานะครับผมนี่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว นะยิ่งได้มาขับอย่างนี้ V6 อ่ะ เนี่ย เยี่ยมเลย นะ <laughs> ถ่ายถนนก็ได้ โอเคมากๆเลยฮะ ถึงกับว้าวได้เลยนะ รู้สึก รู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีฮะ รถเก่าแต่แจ๋วอ่ะ เดี๋ยวจะมีรถราคาเบาเข้ามานะฮะอยากรู้ว่าเป็นคันอะไรราคาเท่าไหร่กดติดตามนะครับผม เนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ บอกเลย ก็ใครที่มองหารถบ้านรถสวยรถมือสองนะครับฝากกดติดตามด้วยนะช่องน้องกิตนะครับรถบ้านรถสวย 4G นะฮะโอ้ยเราก็ไม่เบาเลยนี่ โอเคฮะ โอเคมาก อันนี้เรากำลังขึ้นลูก เขาเรียกอะไรหลังเต่านะครับ
ระนาด
ลูกระนาดนะฮะเนี่ย โอเคมากเลยนะ ชอบเสียงเครื่องยนต์ นะครับ มันบอกไม่ถูกนะฮะแต่ V6 อ่ะ พี่จะชิดพี่ก็เปิดไฟเลี้ยวหน่อยก็ได้ครับผม <laughs> พี่แท็กซี่ เพราะเรารีบครับเราต้องไปโอนแล้วก็ไปส่งรถขึ้นรถเทรลเลอร์อีกนะครับ ผมนี่เป็นอะไรที่อยากเข้าบ้านก่อน 4 โมงเย็น นะ เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็เปิดเลี้ยวซ้ายพี่เปิดเลี้ยวขวาได้ไง โอ้โห
เออว่ะ
ไป อุ้ย
เขาลืมหรือเปล่า
ดูฮะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะ คือชอบอารมณ์แบบว่ามันพุ่งอ่ะ มันพุ่งอ่ะ <laughs> โอ้โห นี่ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดครับ
อย่างไร
เปิดหน่อยก็ได้โอ้โหจะเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย
ไม่ต้องขึ้นทางด่วน
ขออนุญาตปิดเพลงฮะ เราจะไม่ขึ้นทางด่วนเหมือนกันนะครับเอาข้างล่างโล่ง แต่วันไหนรีบก็ขึ้นเลยฮะเหยียบอย่างเดียว อันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ ถ่ายแต่ที่ร้านอาจเดี๋ยวบางคนอาจจะเบื่อนะ
มามามา พี่เขาแปลก
เดี๋ยวเราน่าจะไปเจอกันอีกทีที่ขนส่งเลยดีกว่านะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปที่นู่นเลยนะ กดปุ่มสีแดงให้หน่อย
ๆเนี่ย
ใช่ อ่ะตอนนี้เราก็ตรวจสภาพผ่านเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ไปโอนเล่มกันต่อถือให้หน่อยถือให้หน่อย
อันนี้ให้สแกนเลย
ก็คราวนี้เราก็ต้องไปอาคาร2นะครับสำหรับใครที่จะโอน เล่มนะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ เมื่อกี้มีคันหนึ่งไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับโอ้โห คือจะเลี้ยวซ้ายแต่อยู่เกือบเลนขวาแล้วก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับแต่ผมก็ ดูทรงก็น่าจะเลี้ยวแหละนะฮะ เดี๋ยวเราเอาเล่มไปให้พี่แอนนะครับพี่แอนก็จะขึ้นไปโอน แล้วเราก็จะรออยู่ที่รถนะครับแล้วก็พอโอนเล่มเสร็จเนี่ยก็ไปที่ ร่มเกล้านะฮะไปส่งรถขึ้นรถเทรลเลอร์อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ ลงภาคใต้นะครับลงยะลา บางยีนะครับโอ้บางยี นะ น่ารักมากๆเลย ไม่รู้ว่าติดตามมานานหรือยังนะโอ้โห แล้วก็เดี๋ยวมีซีวิกตาโตเข้ามานะครับ ก็ ผมกระซิบนิดนึงนะ รถน่าจะเป็นแบบว่า 4G นะฮะ ใครที่พลาดคันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมแนะนำไปนะจะเป็น ZX ก็ได้หรือ CRV ก็ได้นะฮะหรือว่าจะรอคันหน้าก็ได้ โอ้โห มาด้าครับผม
ไอโฟน
ทั้งที่นี้เขาก็มาจอดอยู่ตรงทางเลี้ยวนะ
แป๊บนึง
ได้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ขับรถก็ต้องใจเย็นนะครับ แต่ก็น่าจะขยับไปข้างหน้าหน่อยเพราะรถเขายูเทิร์นนะครับ นะไม่เป็นไร
อ้าวเชือกมันหลุด
เห็นใจกันนะครับนี่ฮะเขาก็ขอโทษด้วยกัน ขอบคุณครับอะไรเงี้ย ตะกี้ตรงนี้เลยฮะเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ มาได้นี่เหมือน
งง
งง
เข้าไปเลย
เข้าไปเลยครับผม <laughs> ผมก็ไม่อยากบีบแตรนะฮะอ๋อเขารอรถออก นะเนี่ยฮะขับรถก็ต้องใจเย็นนิดนึง นะ เพราะว่า เห็นในข่าวทุกวัน วันก่อนนี่ลงมาฟันกันด้วย นะ รู้สึกประทับใจกับคันนี้มากนะครับ เห็นอย่างนี้ขับดีมากนะฮะไม่ได้โม้ไม่ได้อวยนะเดี๋ยวบางยีเนี่ยไปลองได้เลยนะครับถ้ารถถึงบางยีนะ บอกเลยว่าโอ้โหติดใจผมนี่ชอบเลยนะมันลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะฮะ จะเร่งแซงก็มั่นใจนะจะเบรกก็อุ่นใจนะครับผม เดี๋ยวหาที่จอดครับ
เอาเดี๋ยวแม่เอาลงมานี่ไปให้พี่แอนก่อนพี่แอนอยู่ในรถ
โอเค โอเค นี่พี่แอนนะครับ ก็นี่แหละถ้าใครจะซื้อเงินสดจัดไฟแนนซ์ผมจะให้พี่แอนนะติดต่อกลับนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อนนะ